สวัสดีทุกคนครับ ก็หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเวลาสักพักหนึ่งนะครับ มีหัวข้อหนึ่งที่ผมอยากจะมาคุยกับทุกคนแล้วกันนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยผมคิดว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งได้เข้ามหาลัยใหม่ๆนะครับ ชีวิตมหาลัยของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหน คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสังคมของมหาลัยกับสังคมมัธยมเนี่ยมีความแตกต่างกันมาก ผมคิดว่าเยอะมากๆเนาะจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ผมรู้สึกว่ามหาลัยเนี่ยจะมีความหลากหลาย กว่ามัธยมมากๆนะครับ ส่วนมากความหลากหลายเนี่ยก็จะมาจากคนนะครับ กลุ่มเพื่อนของเราเนี่ยอาจจะมาจากร้อยพ่อพันแม่นะครับ อาจจะมาจากต่างสถานะสังคมนะครับ บางคนมีความเข้าใจในโลกไม่เหมือนกันด้วยซ้ำนะครับ แล้ว หลังจากที่เราได้เข้ามาที่มหาลัย เราได้เรียนอยู่ปีหนึ่งนะครับ เราควรจะโฟกัสอะไรดี ในที่นี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงในสายทางของผมนะครับ ซึ่งก็คือสายทางด้านแอนิเมชันนะครับ ช่วงเวลาปีหนึ่งนะครับ ผมก็ใช้เวลาค้นหาตัวเองไปซะส่วนมากนะครับ แล้วก็อาจจะออกไปท่องโลกอะไรเล็กน้อยนะครับ แต่เป้าหมายผมไม่เคยเปลี่ยนเนาะ ผมตั้งใจไว้แล้วนะครับว่าการเข้ามหาลัยของผมเนี่ยผมจะไม่ทำให้ จำนวนเงินที่ผมเสียไปเนี่ยมันสูญเปล่านะครับ ผมจะพยายามทำให้ทุกเวลามันมีค่ามากที่สุดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะโฟกัสเรื่องเรียนประมาณ 80% นะครับ แล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยเอาไปแค่ 20% ก็พอนะครับ เวลาส่วนมากผมก็เลยถูกใช้ไปกับการทำโปรเจกต์ทำแอนิเมชันแล้วก็ฝึกฝน skill วาดรูปนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนทุกคนนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครที่ได้เข้ามาในรั้วมหาลัยแล้วเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็ปล่อยตัวเองให้ เป็นไปตามสิ่งที่สังคมต้องการนะครับ เราจะเจอกับปัญหาว่า เพื่อนเนี่ยครับมีผลกระทบกับชีวิตเรามากๆ ถ้าเราปล่อยให้เพื่อนเราเนี่ยเป็นคนชักจูงทุกอย่างในชีวิตนะครับ พอเรามาอยู่ปี3เนี่ยเราจะค้นพบนะครับว่าเราแทบไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย โปรเจกต์เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์งานกลุ่ม งานที่ทำเนี่ยก็เป็นงานทำเพื่อมหาลัย แต่ว่าเราแทบไม่เคยทำงานเพื่อตัวเองเลย นะครับ แล้วเราจะมีปัญหาตอนทำพอร์ตสมัครงานหรือว่าส่งฝึกงานนี่แหละครับ เราจะไม่มี personal report ของตัวเอง ช่วงเวลาช่วงปีหนึ่งเนี่ยก็ผมก็ใช้เวลาไปเยอะมากๆกับการฝึกฝน ตั้งแต่ปี1ยันปี2เลยมั้ง ณ ตอนนี้นะครับผมอยู่ปี3เนาะ ผมก็ทำงานมาเหมือนตอนปี1ปี2เนี่ยแต่ว่ามันมีอยู่สัปดาห์หนึ่งนะครับ ช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากมองกลับไปในชีวิตเนี่ยแล้วก็ สังเกตเห็นนะครับว่า เอ๊ะ ชีวิตของเราทั้งหมดเนี่ยมันมีแค่การทำงานจริงๆหรือเปล่า คือผมเชื่อในความคิดของตัวเองเนี่ยแหละครับว่าเฮ้ยการที่เราทำงานมาตลอดเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องดีแน่ๆ แต่ผมมองรอบๆตัวนะตอนเนี้ยเพื่อนส่วนมากก็เริ่มแยกย้ายกันไปนะครับ เราไม่ได้สร้างสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นกันเอาไว้ครับ มันทำให้มันกลายเป็นว่าทางใครทางมัน ฉะนั้น มันก็คงจะแล้วแต่คนด้วยแหละครับ บางคนอาจจะไม่พอใจในสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้ อย่างผมก็ผมไม่ได้รู้สึกไม่พอใจนะ ผมแค่รู้สึกว่า มันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราจะต้องแลกมานะครับ ณ ตอนนี้ผมก็อาจจะมี portfolio มีที่ทำงาน ฝึกงานสำเร็จแล้วไปฝึกงานนอกเวลานะครับ ผมไม่ได้ฝึกงานตามมหาลัยเนาะ แต่ว่าสิ่งที่มันแลกกันไปเนี่ยก็คืออันแน่นอนนะครับ ก็ช่วงสังคมกลุ่มเพื่อนเนี่ย มันก็จะต้องหายไปนะครับ ฉะนั้น สำหรับใครทุกคนที่เข้ามาในมหาลัยแล้วนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากให้เราทำเลยเนี่ยก็คือเราต้องเข้าใจ นะครับ ว่าเหตุผลที่เรามาที่มหาลัยเนี่ยเพื่ออะไร คือสำหรับผมผมรู้สึกว่ามหาลัยเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเรียนก็ได้ นะครับ เราสามารถที่จะออกไปหาความรู้ด้วยตัวเองก็ได้นะครับ แต่ว่าในเมื่อเราเลือกที่จะมาเรียนแล้วนะครับ พวกสาขาพวกนี้ มันใช้กำลังทรัพย์เยอะมากในการเรียน อย่างค่าเทอมของผมต่อเทอมก็เฉียด 40,000 นะครับ ก็ผมตีไว้เลยประมาณ 4-50,000 นะครับ เพราะว่ายังไม่รวมค่าห้องพักค่าอะไร มันแพงมาก ฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า ผมเรียนมา 3 ปีละ ผมไม่เคยรู้สึกเสียดายสักวันเลยครับ เพราะว่าผมตั้งใจมาตลอด แล้วผมก็พยายามที่จะหาข้อมูลใหม่ หา skill ใหม่ตลอด ผมเข้าใจดีว่ามันอาจจะมีบางเรื่องเนี่ยที่ผมไม่อยากจะยุ่งกับมันนะครับ เช่นอย่างผมไม่ค่อยชอบงาน 3D เนาะ <laughs> คือมันเป็นเหมือนศัตรูตัวฉกาจของผมอะถ้าผมเลือกได้ผมจะให้คนอื่นทำแทนผมเลย 3D เนี่ย แต่ว่าเนื่องจากว่าเทรนด์ของบ้านเรานะครับ มันก็จะไปด้าน 3D มากกว่าเนาะ งานด้าน 2D ผมก็รู้สึกว่ามันก็มีโอกาสอย่างผมก็มีโอกาสได้ทำงานแนว 2D อะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่าใดๆก็ตามบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศเราเนี่ยก็ยังเป็น 3D อยู่ ผมก็คงจะต้องไปแบบว่า ไปแก้ไขในโซนตรงนี้ด้วย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง หลังจากที่เราเรียนจบมหาลัยแล้วเนี่ย ผมคิดว่าชีวิตของเราไม่ได้จบที่มหาลัย นะครับ บางคนผมเคยคุยกับเพื่อนอยู่เนาะ มีเพื่อนบางคนนะครับเขาก็เคยบอกผมว่า เฮ้ย ถ้ามหาลัยอ่ะเราก็ต้องใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ที่สุดนะครับ เพราะว่า มันเหมือนกับว่ามัธยมเราตั้งใจเรียนมาเต็มที่แล้วมหาลัยเราก็ต้องได้เที่ยวเล่นเนาะสำหรับผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะ มหาลัยคุณยังจำเป็นต้องจ่ายเงินเรียนที่ผมบอกนะยังต้องจ่ายเงินยังต้องอะไร แต่ว่า ชีวิตหลังจากที่คุณจบมหาลัยแล้ว คุณก็ต้องเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยทำงาน ผมรู้สึกว่าเมื่อเข้าช่วงวัยทำงานเนี่ย มันจะมีเวลาเยอะ มากๆนะครับ เราจะได้มีเวลาแบบค้นหาตัวเองอีกเยอะเลยหลังจากเรียนจบมหาลัย ฉะนั้นบางทีคุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้องแบบเร่งเรียนเก็บ skill ตอนมหาลัยก็ได้ แต่ผมแค่รู้สึกว่า ผมเลือกแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมเลือก และชีวิตเนี่ยมันก็คงยังอีกยาวนั่นแหละครับ ผมคงไม่ตายตอนอายุ 25 เนาะ เรียนจบมหาลัยก็ตายคงไม่ใช่นะครับ ชีวิตมันคงอีกยาวนี่แหละ แต่ว่า ผมแค่ อยากทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่า เราตื่นมาทุกวันแล้วอะ เราสามารถภูมิใจแล้วก็บอกกับตัวเองได้อย่างเต็มปากครับว่า เมื่อคืนเมื่อวานสัปดาห์ที่แล้วเดือนที่แล้วแม่งเป็นเดือนที่กูตั้งใจสุดๆจริงๆนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนสามารถที่จะกล้าบอกตัวเองได้นะครับไม่ได้บอกแบบว่าส่งเดชอะแล้วก็ไม่ได้บอกแบบบังคับตัวเองให้บอก มันจะเป็นความรู้สึกที่คุณ genuine จริงๆอะครับหรือแบบ คุณรู้สึกว่า มันจริงอะ ขอแค่ว่าในทุกๆวันที่คุณเรียนมหาลัยเนี่ยให้คุณตั้งใจถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจเรียนในห้อง ก็ขอให้คุณตั้งใจทำงานของตัวเอง นะครับสร้างเป้าหมายสร้าง skill แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด มหาลัยคุณมีเวลาแค่4ปีอย่างผมมีเวลาแค่3ปีปี4นี่คือไม่ได้เรียนอะไรแล้วครับปี4ผมต้องไปฝึกงานแล้วฉะนั้นผมมีเวลาอยู่ที่นี่อีกไม่ถึงปีแล้วนะครับผมเหลือเวลาอีกประมาณ10กว่าเดือนนะครับแล้วผมก็จะจบ การเรียนมหาลัย นะครับก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้มุมมองหรือว่าอาจจะเป็น wake up call สำหรับใครบางคนนะครับที่อาจจะแบบว่าใช้ชีวิตมาอาจจะอยู่ปีหนึ่งเพิ่งเข้าปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้คลิปนี้มันแบบว่าไปเด้งในหน้าฟีดคนที่เพิ่งเข้าปีหนึ่งเนาะ อยากให้เข้าใจว่าคุณมาเรียนมหาลัยแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณเก็บไฟนั้นเอาไว้ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาเรียนมหาลัยเนี่ยช่วงแรกๆมันต้องมีไฟ ได้โปรดเก็บมันไว้ นะครับแล้วก็พยายามทำให้ตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทุกเส้นทางมีจุดสูงสุดผมเชื่อแบบนั้น นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า นะครับ Keep going ครับทุกคนบ๊ายบายครับ